Kapenta constitutes ninety percent of the
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา ช่วยบอกเธอว่า
Tiny fish
ฉันเหงาแทบจะขาดใจ
staple across much of
คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน
Regulations aim to prevent overfishing.
คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน เคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ เพราะไหม โอเคค่ะ ตุ๊กจะลงไลฟ์สดแล้วนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณคุณซอยจุปรบมือให้ เออคุณซอยทีทีคุณซอยทีทีไม่ใช่ซอยจุ ขอบคุณนะที่ปรบมือให้ ขอบคุณน้องตะวัน ขอบคุณคุณหวานเจี๊ยบ
Traveling west,
เอ่อ ขอบคุณน้องตะวัน ขอบคุณคุณหวานเจี๊ยบ
expansive
ขอบคุณพี่ยศ ขอบคุณ เอ่อ น้องไอซ์ ขอบคุณน้องโตเกียว
the village of Mukwalantiwa.
ขอบคุณ ไทยบ้านเลี้ยงเป็ด ขอบคุณคุณสุขสันต์
Long dirt tracks,
ขอบคุณคุณ
remote village is isolated and underdeveloped.
โอ้ย เอ่อ ลุงนง ขอบคุณลุงนง
Life here is typical of rural Zambia.
ขอบคุณลุงนง ขอบคุณ อุ้ย ทำไงอะจำชื่อจำชื่อได้ไม่หมด
Make a livelihood out of small-scale farming.
ขอบคุณ เอ่อ พ่อทน พ่อน้องเนย
Works here as a
ขอบคุณหมวดยุทธ ขอบคุณคุณสุรชัยทั้งหกร่าง
spends most of her day tending to her cattle.
ขอบคุณคุณ
Without transport,
ขอบคุณคุณ โอ้ยจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เอ่อคุณนายเสรี คุณนายเสรี คุณซอยจุ เอ่อคุณแอน ขอบคุณคุณหวานเจี๊ยบ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ร้านหัวใจหลายคน ลูกตุ๊กจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ยกมือขึ้นบายบายได้เลยจ้า
bicycles to the
ได้อย่างช่ำชอง ความสวยเธอเป็นต่อ คารมไม่เป็นรอง เดี๋ยวก่อนเด้อตุ๊กกำลังเลื่อนหาชื่ออยู่เด้อ โอ้ยเนาะ ก็ขอบคุณฝากรวมนะจ้า
Walk a long distance.
When I get the milk, it's to people coming to
ผักรวมนะ จ๊ะ
take my milk to the milk point in center. Cycling the seven kilometers to the market is shaving hours off
ขอบคุณทุกๆคน นะเดี๋ยวเดี๋ยว ยกมือ ขึ้น bye bye ได้เลยได้เลยได้เลย
every day.
ไปเจอกันที่ช่อง น้องตะวัน
Lameki is now able to sell twice the milk in less time, doubling her profits.
ทอแสงนะคะ
So I can pay my school fees for my children. Uh, I can also buy new clothes for my children and for myself. Even my husband is getting fatter.
พี่หนวดไปเจอกันที่ห้องน้องตะวันนะ คุณนายเสรี ไปเจอกันที่ห้องน้องตะวันนะ
Her bicycle has given her a lifeline and a bright future, empowering her and the women of her village. And this scheme aims to expand across much of Zambia, helping the seven and a half million rural residents who remain cut off from the country's
สี่สิบเก้าไลค์อ่ะ มีใครมากดให้ตุ๊กบ้างอ่ะ
connecting rural communities through pedal power.
โอเคค่ะ สี่สิบห้าไลค์ ขอบคุณมากๆนะ คะ
From the rural villages of southern Zambia,
ก็ขอขอบคุณน้องแอน ขอ ฝากน้องแอนของตุ๊กด้วยนะคะ
this line continues
เป็นน้องสาวตุ๊กเด้อจ้า เอ่อ พี่หนวดไปเจอกันที่ห้องน้องตะวันนะ
capital city.
ถ้าไม่ไปตุ๊กจะโป้ง โอเคค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ถึงจะเมาแต่ก็รักทุกคนนะคะ เมารักค่ะ
Lusaka became the capital in nineteen eighty-five,
ห้าสิบเอ็ดไลค์แล้ว ขอบคุณมากๆ คุณพี่หนวด ขอบคุณนะ หมดเนื้อหมดตัวหรือยัง
before becoming the seat of the new Zambian government.
มาจุ๊บ เหม่งหน่อยสิ ไป